พระธาตุโยนกนครเป็นโบราณสถานสำคัญบริเวณวัดป่าหมากนอหรือเกาะแม่หม้ายติดกับเวียงหนองหล่มซึ่งเป็นพื้นที่ในตำนานของเมืองโยนกนครที่เชื่อว่าล่มสลายลงไปใต้บาดาลปัจจุบันมีการสร้างพระธาตุองค์ใหม่ทับสถูปเจดีย์โบราณข้างๆพระธาตุแห่งนี้ก็มีบ่อน้ำมนต์ที่ผู้คนนิยมนำมาลูบหน้าลูบตาเพื่อความเป็นสิริมงคล ทว่าบริเวณวัดป่าหมากนอมีการขุดพบหลักฐานโบราณวัตถุมากมายที่สะท้อนให้เห็นถึงอดีตที่เคยเป็นวัดมาก่อนเช่นซากเจดีย์วิหารอุโบสถและเครื่องปั้นดินเผาผนวกกับหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ระบุยืนยันได้ว่าดินแดนแห่งนี้อยู่ระหว่างยุคหินใหม่ถึงไม่เกินพุทธศตวรรษที่สิบเก้าวันเวลาผ่านล่วงเลยมานานหลายศตวรรษนับได้กว่า สี่ร้อยห้าสิบ ปีกระทั่งมาถึงยุคสมัยพญามหาชัยชนะกษัตริย์องค์ที่ สี่สิบห้า ของเมืองโยนกนครอยู่มาวันหนึ่งเมื่อชาวบ้านได้จับปลาไหลเผือกตัวใหญ่พากันไปถวายเจ้าเมืองและมีรับสั่งให้เอาไปแจกจ่ายชาวบ้านแต่มีแค่หญิงชราคนเดียวในเมืองที่ไม่กินเนื้อปลาไหลเผือกตัวนี้แท้จริงแล้วคือลูกของพญานาคแปลงกายเมื่อพ่อของพญานาคและรู้ว่าคนในเมืองกินลูกชายก็โกรธมากและบอกกับหญิงชราว่ากลางคืนห้ามออกจากบ้านไปไหนกระทั่งรุ่งเช้าเมื่อหญิงชราตื่นมาก็พบว่าเมืองโยนกนครได้ล่มสลายเป็นหนองน้ำเหลือแต่บ้านของหญิงชราม่ายคนเดียวเท่านั้น คุณผู้ชมครับตำนานปลาไหลเผือกยังคงเป็นอีกหนึ่งตำนานที่เล่าสืบต่อกันมานะครับบนอาณาจักรโยนกนครนาคพันธ์จังหวัดเชียงรายครับ เค้าโครงที่ว่าโยนกนาคนครเวียงหนองหล่มเกาะแม่หม้ายปลาไหลเผือกนักธรณีวิทยาได้แปลความเกี่ยวกับตำนานนี้ได้สรุปไปในแนวทางที่ว่าครั้งหนึ่งเคยเกิดแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ขึ้นในพื้นที่แถบแม่จันซึ่งก็น่าจะเกิดจากกลุ่มรอยเลื่อนแม่จันจึงทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของภูมิประเทศแบบยุบตัวกลายเป็นแอ่งเป็นหนองก็คงต้องรอคอยการไขคำตอบกันต่อไปครับ